ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำภาพาโชค ปู่ดำนำโชคนะคะ มีเด็กน้อยนอนอยู่ข้างๆ เนาะค่ะเนาะ อาจจะพูดบ่ดังปานใดเนาะค่ะ ก็แม่ครูได้เข้า ก็ได้ไปเดินทางไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะค่ะ แล้วก็ได้เฮ็ดพิธีตัวเลขเนาะค่ะ ได้ไปบวงสรวง ก็ตอนแรกก็นึกว่าจะทำพิธีบ่สำเร็จเนาะค่ะ แต่ยังไงก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะ ที่เพิ่นได้รวบรวมเนาะค่ะ แล้วก็มาจัดพิธีครั้งนี้ให้สำเร็จเนาะค่ะ เสียดาย ถ้าอยู่ในกลุ่มยังไงก็ได้ วันเสาร์นะคะ เอ้ย วันศุกร์ วันจันทร์สิ วันจันทร์ อันนี้ประทัดนะคะ ประทัดตั้งแต่เฮาเฮ็ดเนี่ย สามงวดติดเลยนะคะ สามงวดติดได้ทุกงวดนะคะ เข้าไปแล้วลาวพัฒนา 83 นะคะ อันนี้จะเป็น 8 อันนี้จะเป็น 328 นะคะ แล้วก็ 11 นะคะ 11 อันนี้คือหลายๆ คนจะสอบถามแม่ครูว่าแม่ครูได้จุดประทัดบ่ นี่เด้อค่ะเด้อ ไปลาวแล้วนะคะ วันที่ผ่านมา วันจันทร์ที่ผ่านมา แม่ครูก็ได้รับโชคจากองค์ปู่แม่ย่า แล้วก็ปู่ตาคำอยู่นะคะ ซึ่งเพิ่นให้โชคให้ลาภมานะคะ นั่นก็คือ 328 แล้วก็ 11 นะคะ มื้อนี้ก็ลองตามเบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ลองตามเบิ่งอีก นี่ค่ะ ลองตามดูอีกนะคะ แคปหน้าจอไว้เด้อท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้ เพราะว่าเข้าสามงวดติดๆ เลยเนาะค่ะ สามงวดติด เริ่มมาตั้งแต่ 29 แล้วเนาะค่ะ 29 แล้วก็ตรงกัน 24 ก็ตรงกันกับปู่เนาะค่ะ งวดบางหันนี่ก็ 25 อีกเนาะค่ะ แล้วก็ไปลาวงวดนี้อีก ก็ได้ 83 มาเนาะค่ะ เลขของปู่นะคะ เลขของปู่งวดนี้ถ้าตามที่แม่ครู ได้เบิ่งได้ฟังเนาะค่ะได้เบิ่งคลิปนี่แหละค่ะที่ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็คำภาพาโชคได้ถ่ายทำไว้นะคะแม่ครูก็เลยเข้าไปเมืองคลิปก่อนแล้วก็จะมาสรุปประมวลผลนะคะ เดี๋ยวอันนี้แม่ครูจะให้เมืองตัวเลขที่เพิ่นเขียนในมือนั่นก่อนเนาะค่ะแล้วแม่ครูจะทำอีกคลิปนึงนะคะจะเฮ็ดอีกคลิปนึงว่าที่ปู่เขียนน่ะที่ปู่เขียนที่เขาเอิ่นสมุดน้อยนะคะสมุดน้อยที่แม่ครูบอกว่าสมุดน้อยน่ะจะเป็นตัวใดนะคะแต่ครั้งแรกนะคะครั้งแรกเลยปู่เขียนแบบนี้ แบบนี้นะคะ275 93แล้ว69นะคะเพิ่นจะบ่ค่อยพูดถึงตัวนี้นะคะตัวรองนี้จะไม่ให้พูดแต่ตอนที่ทำที่เฮ็ดอันนี้อยู่นะคะเฮ็ดอันนี้อยู่สื่อลูกศิษย์บอกว่าสื่อบ่ค่อยมีสติเนาะค่ะสื่อกังวลกังวายจักเพิ่นกังวลกังวายหยังดอกที่นี่เพิ่นก็เลยว่าสื่อมึงมาหรือยังเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะหมายถึงว่าสติอะสื่อก็เลยว่าพร้อมแล้วปู่พร้อมพร้อมว่าซั่นพร้อมก็เลยนั่นใหม่นะคะปู่ให้มาแบบนี้ให้มาแบบนี้นะคะมี5มี2มี9มี1 9ลำสวยเพิ่นว่าบ่ย่านไผเก่านี่ว่าซั่นแล้วลูกศิษย์ลูกหาก็เลยถามเพิ่นว่าปู่กลับหัวไหมบ่ตอบเนาะค่ะเพิ่นก็บ่ตอบว่าจะกลับหัวบ่กลับหัวแต่เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ตรงๆเนาะค่ะสังเกตเบิ่งนะคะสังเกตเบิ่งว่าถ้าเป็นแม่ครูแม่ครูจะไปเลย37 38 39เนาะค่ะนี่ไงเนี่ยจะเป็นแบบนี้ไหมคะ357นะคะแล้วก็เป็น257นะคะแต่ว่าปู่ก็ยังวงกลมตัวเดิมนะคะคือ93นั่นก็แสดงว่าปู่เพิ่นเน้น93เนาะค่ะเพิ่นจะเน้น93ตัวตรงเนาะค่ะตัวตรงก็คือ93วันที่15นะคะวันที่15แม่ครูจะอัญเชิญปู่อีกรอบนึงนะคะจะอัญเชิญปู่อีกรอบนึงว่า5291นี่ตัวใดเด่นที่สุดแต่แม่ครูมองแล้วนะคะมองตอนนี้นะคะมีทั้ง9มีทั้ง 3มีทั้ง 9 มี 5 นะคะ ที่ตัวเด่นเพิ่นแล้วก็มี 2 นะคะ 2 จะมาอีกอยู่บ่ท่านผู้ชม ตัวเลขที่ปู่ยังยืนยันนะคะ ยังยืนยันอยู่คือเก่านั่นก็คือ 2 กับ 5 มา 1 ตัวเพิ่นว่าจังซี่2กับ5เฮ็ดจังได๋ก็มา 1 ตัวเพิ่นว่า อย่างงวดที่แล้วท่านก็บอกว่า 2 กับ 4 ยังไงก็มา 1 ตัวนะคะ แต่แม่ครูก็เสียดายที่แบบว่าตัวเรานี่แหละเตือนสติอยู่ตลอดแต่ว่าก็เฮ็ดบ่ได้จักเทื่อเนาะค่ะแบบมันเดินยาวเนาะค่ะมันเดินยาวมันก็จะเป็นแบบ2 2 2 5 2 0จังซี่แหมคือให้ปู่ให้ยาวมาตั้งแต่ที่ว่าไปครอบครูมาแล้วนะคะแล้วก็มา90 60จังซี่นะมา91เนาะค่ะแล้วก็มา92จังซี่เนาะค่ะแล้วมา91อยู่จังซี่เนาะทีนี้พอมันมา2 2 4 2 6แม่ครูเลยว่าแม่นอยู่บ่มันเป็น2 2 5แม่ครูนี่ก็เลยแบบว่าอ่ะยังไงก็จะเอา50อยู่ตอนที่แม่ครูทำพิธีอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์งวดที่แล้วนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์แม่ครูก็ฝันว่าตำรวจจับมาบ้านนี่เขาก็มาจับอีกตำรวจก็มาจับอีกแต่เพิ่นหาบมาให้ไหมแม่ครูลืมไปตัดออกได้จังใดแล้วก็บ้านเลขที่ปู่อีกเนาะค่ะลืมว่าก็ของนี่52แล้วจังซี่แหม52ย่าง53เนาะค่ะก็เลยแบบว่าเฮาลืมได้จังใดลืมได้จังใดเนาะค่ะถ้าถามว่าตอนนี้แม่ครูฝันยังไม่ได้ฝันนะคะเมื่อคืนนี้กลับมาเหนื่อยมากกลับมาถึงบ้านนี้ลงรถจนขาจังเนาะค่ะลงรถเพราะได้อุ้มเด็กด้วยเด็กน้อยไม่ยอมอยู่กับแม่อยู่แต่กับยายก็เลยหนักเนาะค่ะหนักค่ะลงมาขาจังอาบน้ำเลยค่ะมาฮอดก็อาบน้ำมาทำความสะอาดห้องนะคะก็นอนเลยพักผ่อนเลยไม่ฝันอะไรเลยเนาะค่ะไม่ฝันอะไรแต่ถ้าถามว่าฝันไหมก็ฝันอยู่นะคะแต่มันจำไม่ได้นะคะถ้าเป็นฝันอะไรที่แม่ครูจะไม่เกี่ยวกับปู่แม่ครูจะไม่ค่อยจำได้เนาะค่ะแล้วถ้าเป็นอีหยังที่เกี่ยวกับปู่แม่ครูก็ถึงจะจำได้จังซี่เนาะค่ะ ก็ตอนนี้นะคะกะเฮาจะรอแต่เริ่ม เดี๋ยวดูก่อนวันนี้ก็13แล้วนะคะ14แม่ครูจะลงการบ้านเลยนะคะแล้วก็จะสรุปตัวเลขก่อนนะคะเดี๋ยววันนี้เย็นๆนะคะเย็นๆคุณตาแม่ครูโทรไปหาแล้วนะคะเบอร์กลับไปติดกับหลานหลานบอกว่าเดี๋ยวหนูเลิกเรียนก่อนแล้วหนูจะเอาโทรศัพท์ไปให้คุณตาเขาว่าอย่างนี้ตาจะไม่มีโทรศัพท์นะท่านผู้ชมแต่ก่อนแม่ครูซื้อให้อาทิเพิ่นเป็นกดๆเนี่ยไหมค่ะอาทิกดที่แบบว่าบ่ไอ้นี่เนาะค่ะที่นี่ของเพิ่นห่างแล้วเพิ่นเลยบอกให้หลานเพิ่นเนี่ยเอาเบอร์โทรเพิ่นน่ะใส่กับโทรศัพท์ของหลานเพิ่นไว้เดี๋ยวสิโทรหาบ่ได้เนาะค่ะที่นี่หลานเพิ่นก็เลยให้เบอร์โทรตัวเองอ่ะมาให้แม่ครูเนาะค่ะถ้าป้าจะโทรหาตาหาหนูก็ได้นะเพิ่นว่าแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดตรงวันหยุดอย่างเงี้ยหนูก็จะให้ตาแล้วก็เพิ่นจะเอิ้นปู่ดอกค่ะถ้าหนูไปโรงเรียนเดี๋ยวเย็นหนูค่อยจะเอาให้เพิ่นบอกเนาะค่ะก็นี่แหละค่ะตัวเลขของคุณตาพรุ่งนี้ก็จะปล่อยพร้อมกันนะคะแล้วก็สมุดเล็กนะคะก็จะปล่อยพร้อมกันนะคะสมุดเล็กให้แม่ครูคำนวณให้แม่ครูมึงภาพดีๆก่อนเพราะบางทีลูกศิษย์จะตีไม่ออกจังเสียนนะคะตีบ่ออกว่าเป็นตัวใดแม่ครูจะคอยมึงคลิปไปแล้วก็มึงไปแล้วเอามาประมวลผลกับที่ลูกศิษย์พูดว่าเพิ่นยกมือจังซี่ล่ะพวกผมแปลแบบนี้ล่ะจังซี่นะคะแล้วแม่ครูมึงก่อนแล้วก็จะมาแปลว่ามันจะตรงกันกับลูกศิษย์บอนะคะเพราะว่างวดที่แล้วก็มีคนถูก3ตัวงวดก่อนก็มีคนถูก3ตัวด้วยที่เพิ่นล่ำเนาะค่ะเพราะว่าเวลาทำพิธีแต่ละรอบหมดเยอะอยู่นะท่านผู้ชมหลักหมื่นขึ้นอยู่แล้วเนาะค่ะเราให้ไก่นี่ก็6 9ตัวเนาะค่ะน้ำจันทร์ของปู่ก็2สีอีกจังสินะคะบายสีผลไม้อีหยังอีกเนาะค่ะแล้วโอ้มันเครื่องมันหลายอย่างค่ะไม่ใช่ว่าเราจะได้มาเลยเนาะค่ะเอาตัวเลขของปู่เด้อมี5มี2มี9มี1 3 5 7เนาะค่ะถ้าให้แม่ครู จับคู่ให้ตอนนี้นะคะ 7557 กับ 3993 โอกาสกลับหัวมีเยอะค่ะ โอกาสกลับหัวมีเยอะ ไม่ว่าจะในทำพิธีทำอะไรก็ช่างเนาะค่ะ เราจะมีการทำผิดพลาดตลอดเนาะค่ะ แม้แต่ใส่ผ้าถุงให้นางงามก็ยังกลับหัวเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนกลับหัวไว้หน่อยนะ กลับหัวไว้แน่เด้อ เดี๋ยวเราจะมาดูสมุดเล็กอีกทีนึงให้แม่ครูประมวลผลเสร็จ แล้วก็จะรีบส่งให้เนาะค่ะ แต่ขันเฮ็ดแล้วแล้ว ถ้าแม่ครูยังบ่ทันได้ทำคลิป แม่ครูก็จะเอาลงในกลุ่มเลยทันทีเนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อท่านผู้ชม แล้วก็สำหรับตัวเลขประทัดนะคะ ประทัดนี่ก็แคปเอานี่ค่ะ แคปเอา อันนี้ก็คือตัวเลขอันนี้นะคะ แคปเอาเด้อ คู่กัน นี่ค่ะ คู่กัน โอเคค่ะ ก็ฝากติดตามเนาะค่ะ ฝากติดตามคำภาพาโชค ปู่ดำนำโชคนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กันเนาะค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ เฮาสนับสนุนรัฐบาลไทยนะคะ หรือว่าลอตเตอรี่นั่นเองเนาะค่ะ ลงทุนมีการเสี่ยงสูงเนาะค่ะ มีการเสี่ยงสูง 100% เต็มเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเอาเด้อ บ่มีผู้ใดฮู้ว่าตัวเลขมันจะออกตัวใดเนาะค่ะ แม้แต่ตัวแม่ครูเองเนาะค่ะ เฮานำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ เฮาบ่ได้สนับสนุนเล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะ แต่ก็ทำขึ้นมาให้ท่านผู้ชมชมเนาะค่ะ เป็นการบันเทิงเนาะค่ะเนาะ สนับสนุนทางรัฐบาลเนาะค่ะ นั่นก็คือลอตเตอรี่ ถ้าได้นะคะ ถ้าได้ไปแล้วก็ลองเอาไปจิบจับลอตเตอรี่มึงเนาะค่ะ ส่วนแม่ครูก็ได้มาหลายใบแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยววันที่ 15 นะคะ 15 15 16 แม่ครูก็จะโชว์ให้มึงว่าลอตเตอรี่ที่เราได้มามีตัวไหนมั่งเนาะค่ะ งวดก่อนกับงวดวังหันนี่เสียดายเนาะค่ะ เสียดาย คันว่า 24 แม่ครูก็ได้ปึ้งแบบนี้เลยเนาะค่ะ ได้ปึ้งแบบนี้ 50 ก็ได้แบบนี้อีกเนาะค่ะ แต่ว่า ไว้บ่แม่น 752 นะคะ 752 ก็ได้ซ้ำนี่คือกัน 50 50 บ่ได้ได้เนาะค่ะ 50 มีแต่คำภาพาโชคได้สองใบ ได้สองใบนะคะ คำภาพาโชค แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่เพิ่นอยู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะ อยู่กาฬสินธุ์ ถืกเกือบเบิดหมู่บ้านเนาะค่ะ ผู้ที่เพิ่นมาร่วมงานจังซี่ เพิ่นก็ถูกหลายคนนะคะ แม้แต่เพิ่นเอาปัจจัยให้ลูกหลานเนาะค่ะ ลูกศิษย์เพิ่น ก็มีผู้ถืกอีกไหม เพิ่นว่าอันเลขท้ายมันอันไอ้ 50 ว่าซั่น ก็เลยได้สองใบจั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยเอาบักพร้าวเนาะค่ะมา แล้วก็ซื้อผลไม้มาถวายปู่จั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นได้ลอตเตอรี่สองใบ เอา กราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านเด้อค่ะ <laughs> ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ วันที่ 15 เดี๋ยวจะสอบถาม หรือว่าดูว่าตัวไหนที่ตัวเลขของปู่ตัวไหนจะเน้นค่ะ สำหรับในกลุ่มของแม่ครูเนาะค่ะ ก็จะส่งให้เนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครูจะส่งให้อีกรอบนึงเนาะค่ะ เอา คลิปนี้จะขอจบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ตัวเลขมีการเสี่ยงสูง 100% เต็มค่ะ เพราะฉะนั้นก็พิจารณาเอาเองเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ